คลิปนี้นะครับก็ตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับสำหรับให้พี่รีวิวนะครับ UID พี่แป้งนั่นเองนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังในเมืองไทยนั่นเองนะครับก็จะเป็น UID นี้เลยนะครับแปดหกแปด แปดหนึ่งสามนะครับผมนะสี่เก้าแปดนั่นเองนะครับสำหรับ UID นี้ก็จะเป็น UID พี่แป้งเลยนะครับพี่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับส่วนใครที่อยากดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Beat Channel กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มี UID คนดังๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นั่นเองก่อนหน้านี้ก็คือรีวิวช่อง เอส พี ดี ไปนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่มารีวิว UID พี่แป้งให้ละกันนะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเลเวลสี่สิบนะครับคนกดไลค์สี่สิบแปดนะครับ UID ตามนี้เลยแล้วก็ rank หมดจัดอันดับตามนี้นะครับแล้วก็ สี่ วี สี่ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ Edit Pass ขั้นสูงก็คือขาวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีทองอันนึงนะครับเป็นขั้นโลหิตนั่นเองนะครับนี่เป็นรูปดาวแบบนี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม